นิยายวาย เรื่อง จีบตามระบบแต่หัวใจไม่ตามแผน เรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซีนายเอกของเราหลุดเข้าไปอยู่ในเกมจีบหนุ่ม และหนทางเดียวที่จะออกมาได้คือต้องจีบพระเอกให้ติดเท่านั้น แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อมารู้ความจริงอีกข้อว่าตัวเองดันเข้ามาเป็นตัวร้าย เรื่องราวต่างๆที่ควรจะง่ายกลับวุ่นวายไปหมด ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนที่หนึ่งเริ่มต้นภารกิจเกมจีบหนุ่ม ช่วงนี้ในกลุ่มเพื่อนๆพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งซึ่งกำลังมาแรงมากในช่วงนี้ทีแรกผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรเหมือนกันจนกระทั่งมีเพื่อนผู้หญิงในห้องเข้ามากรีดกราดให้ผมฟังแถมเธอยังอวดรูปหนุ่ม สอง ดี ในเกมให้ผมดูอย่างกับกำลังอวดแฟนหนุ่มก็ไม่ปาน เฮ้ยเรนายเล่นเกมนี้ยังต้องลองนะมันดีจริงๆเธอพูดพลางส่งรูปของหนุ่มในเกมมาให้ดูผมแทบจะเห็นว่าดวงตาเธอเป็นรูปหัวใจลางๆผมก็แค่พยักหน้าไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำแต่ภาพนั้น เกมจีบหนุ่มผมเลิกคิ้วมองหน้าเพื่อนสาว ใช่ไงหล่อปะ ผมเลยมองรูปอีกครั้งก่อนจะตอบอย่างมั่นใจก็งานงานสู้เราไม่ได้หรอก เธอกรอกตาใส่ผมไปหนึ่งทีราไหนเอาโทรศัพท์มาเร็วคนตรงหน้าแบมือมาทางผมอย่างเร่งเร้า จะทำอะไรถึงจะสงสัยแต่ผมก็ยื่นโทรศัพท์ให้เธออย่างว่าง่าย โหลดเกมไงเธอตอบสั้นๆเฮ้ยไม่เอาผมทำท่าจะคว้าโทรศัพท์คืนแต่อีกฝ่ายไวกว่าเบี่ยงตัวหลบมือผมไป เอาหน้าหน้าคนอื่นๆเขาก็เล่นกันทั้งห้องมีแค่นายอาจที่ไม่รู้อะไรพูดแล้วเธอก็กดค้นหาชื่อเกม แต่เราเป็นผู้ชายนะ โถแค่เล่นขำๆก็ได้ปะเธอพูดอย่างมั่นใจผมถอนหายใจยาวๆและยอมให้เธอทำตามใจ เมื่อเกมดาวน์โหลดเสร็จและเปิดขึ้นมา สิ่งแรกที่ผมเห็นคือ เอ๊ะนี่มันผมมองหน้าจอที่มีตัวเลือกให้เลือกผู้เล่นชื่อและตัวละครต่างๆที่ดูเหมือนจะถูกออกแบบมาเกือบทั้งหมดให้เป็นพระเอกในเกมจีบหนุ่ม เกมนี้มันต้องเลือกจีบพระเอกหรอผมยังคงงง ใช่สิ นายต้องลองเล่นดูเองแล้วจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนเธอยิ้มกว้างอย่างมีความสุข แต่ในใจผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าท่าอยู่ อาจอื่มไว้เราจะลองเล่นดูแล้วกัน หลังจากเลิกเรียนผมก็แยกกับเพื่อนที่เดินกลับมาด้วยกันแล้วเปิดประตูเข้าบ้านตอนนี้พ่อกับแม่ยังไม่กลับจากทำงานทั้งบ้านจึงมีผมแค่คนเดียวพออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็มานั่งไถหน้าจอมือถือเล่น แต่มันน่าเบื่อเกินไปไม่มีอะไรใหม่ๆเลยจู่ๆผมก็นึกถึงเกมที่เพื่อนคะยั้นคะยอให้เล่นขึ้นมา ไหนๆก็เบื่อๆอยู่แล้วลองกดเข้าไปดูหน่อยดีไหม ทันทีที่หน้าจอลอยขึ้นมาเกมเริ่มต้นด้วยการให้เลือกตัวละครหลักและมีตัวเลือกให้กดคำสั่งบางอย่าง เอาเธอลองเล่นไปก่อนผมพึมพำเบาๆหมอนี่หล่อพอๆกับเราเลยว่าเมื่อกดเลือกตัวเลือกแรกที่ปรากฏบนหน้าจอ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจู่ๆผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดูดเข้าไปในเกมอย่างรวดเร็ว เฮ้ยผมตกใจหัวใจกระตุกแรงเหมือนจู่ๆก็โดนลากไปที่ไหนสักแห่ง และทันใดนั้นเองโลกก็มืดดับไป โฮสตื่นได้แล้วเสียงใครกันในบ้านมีคนเข้ามาหรอ โฮสตื่นได้แล้วเสียงที่ดังขึ้นอีกครั้งทำให้ผมสะดุ้งตื่นเต็มตาแต่มีแสงจ้าจนมองไม่เห็นอะไรชัดเจนเลย ผมพยายามลืมตาให้กว้างขึ้น นี่มันแสงอะไรกันผมขมวดคิ้วก่อนที่สายตาจะเริ่มปรับตัวจนเห็นว่าไม่ใช่บ้านของตัวเองที่ผมคุ้นเคยอีกแล้ว นี่มันที่ไหนผมมองรอบตัวด้วยความสับสนร่างกายของผมยังไม่ค่อยมีแรงที่จะลุกขึ้นจากที่นอนก่อนที่เสียงนั้นจะดังขึ้นอีกครั้ง โฮสโปรดลุกขึ้นเพื่อเริ่มต้นปฏิบัติภารกิจของคุณในโลกนี้ผมสะดุ้งอีกครั้งเมื่อไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากจากที่ไหนกัน ทันใดนั้นหน้าจอแบบเดียวกับในเกมก็ปรากฏขึ้นมาในอากาศข้างหน้า เฮ้ยอะไรเนี่ยผมทักท้วงออกมาด้วยความตกใจ ฝันหรอทั้งทั้งที่รู้ดีว่านี่มันเกินกว่าที่จะเป็นแค่ความฝัน ยินดีต้อนรับ host ของเราสู่โลกของเกมจีบหนุ่ม ผมมองไปที่หน้าจอเกมที่ลอยอยู่ข้างหน้าอะไรบางอย่างมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วเสียงนั้นก็พูดต่อ คุณจะไม่สามารถออกจากเกมได้จนกว่าจะปักธงสำเร็จเสียงเย็นชาของระบบทำให้ผมรู้ว่าทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากโลกนี้ได้คือต้องทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง นี่มัน เกมจริงๆใช่ไหม ผมถามตัวเอง แม้ว่าจะยังไม่อยากเชื่อ คิดว่ามีแต่ในการ์ตูนซะอีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันชัดเจนเกินไปนี่ผมหลุดเข้ามาในเกมจริงๆหรอ โฮสกรุณาโปรดกดรับภารกิจแล้วหน้าจอก็เปลี่ยนไปเป็นภาพภารกิจของวันนี้ขึ้นมา ภารกิจจงขัดขวางการพบกันของนายเอกมิวกับพระเอกศิลาระยะเวลาสิ้นสุดภารกิจหนึ่งวันหากภารกิจล้มเหลว host จะถูกลงโทษอะไรนะ ทำไมถึงมีนายเอกได้แล้วฉันล่ะ ผมถามกลับระบบอย่างงุนงง ถ้าในเกมนี้มีนายเอกอยู่แล้วแล้วผมละเป็นอะไรตัวประกอบงั้นหรอแต่คำตอบของระบบก็เหมือนสายฟ้าหนึ่งสายฟาดเข้าที่หัวผมอย่างจัง ในเกมนี้ host คือตัวร้าย อะไรนะนี่ผมหลุดเข้ามาเป็นตัวร้ายแต่ระบบดันสั่งให้จีบพระเอกหรอ คุณมีภารกิจเดียวจีบเป้าหมายให้สำเร็จ ตอนที่สองตัวร้ายปะทะพระเอก หลังจากรับรู้ถึงสถานการณ์ของตัวเองแล้วตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเล่นตามที่ระบบสั่งผมแอบมองดูเป้าหมายตรงหน้าด้วยความสับสน นี่มันเรื่องบ้าอะไรระบบฉันต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ ระบบไม่เคยพูดโกหก host ได้โปรดอย่าตั้งแง่สงสัยต่อระบบ แต่ฉันเป็นตัวร้ายทำไมต้องให้จีบพระเอกด้วยล่ะปกติพระเอกต้องคู่กับนายเอกไม่ใช่หรอ ถูกต้อง host คือตัวร้ายหลักของเกมนี้ระบบตอบเสียงเรียบจนผมอยากจะเขย่ามันให้สะเทือน แต่ host ไม่ต้องกังวลหากทำภารกิจทั้งหมดสำเร็จระบบจะส่ง host ออกจากเกมทันที แล้วถ้าเกิดฉันทำไม่สำเร็จล่ะไม่ใช่ว่าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตหรอกนะ ระบบกลับไม่สนใจคำบ่นของผมเป้าหมายแรกกำลังเข้าใกล้โปรดเตรียมตัว ไม่ทันได้ซักถามให้มากความเสียงฝีเท้าก็สะท้อนมาตามทางเดินที่เย็นเยียบของอาคารเรียนผมหันไปเห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงสง่าผมสีดำขลับและดวงตาคมปลาบราวกับจะทะลุทะลวงทุกความคิดของใครก็ตามที่สบตา นี่หรอพระเอกของเกมออร่านี่โคตรจะกระแทกตาผมพยายามมองหาอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องนี้เหมือนถ้าเป็นตามเหตุการณ์เดิมที่ระบบได้อธิบายมาทั้งสองจะเดินชนกันตรงทางเดินวันนี้พระเอกที่ไม่เคยจะสนใจใครมาก่อนเมื่อพบกับนายเอกของเกมก็เกิดความสนใจเล็กๆและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของคนทั้งคู่ ผมสูดหายใจลึกแล้วสายตาก็ไปเห็นอีกคนพอดีนายเอกของเรื่องคนตรงหน้ามีรูปลักษณ์ที่ตรงตามสูตรของตัวละครหลักจริงๆเขาเป็นชายหนุ่มร่างโปร่งผิวขาวเนียนราวกับแสงจันทร์ใบหน้าเรียวเล็กตากลมโตเป็นประกายเหมือนมีดวงดาวซ่อนอยู่ในนั้นผมสีน้ำตาลอ่อนพลิ้วไหวรับกับลมที่พัด ชุดนักเรียนที่เขาสวมใส่สะอาดสะอ้านและบ่งบอกถึงความเรียบร้อยที่ไร้ที่ติรอยยิ้มที่แต่งแต้มบนใบหน้าเป็นธรรมชาติแฝงความอ่อนโยนที่ใครเห็นก็อดรู้สึกอบอุ่นไม่ได้นี่มันองค์ประกอบสำคัญของตัวเอกชัดๆและผมที่ต้องเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขาด้วยบทตัวร้ายจะไหวหรอวะ host โปรดจำไว้ภารกิจของคุณวันนี้คือการขัดขวางเป้าหมายให้สำเร็จระบบเตือนเสียงเข้มในหัว ผมกัดฟันกรอดฉันรู้แล้วน่า ยังไม่ทันคิดหาทางออกนายเอกก็ก้าวเข้าใกล้ทางเดินพระเอกเองก็กำลังเดินตรงมาโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังจะชนเข้ากับอีกฝ่ายผมรู้ว่านี่คือจังหวะสำคัญของเกมจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่จะเปลี่ยนชะตาทุกอย่าง แต่ครั้งนี้ผมไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นไปตามเกมได้จริงๆเอาว่าเป็นไงเป็นกัน ผมตัดสินใจพุ่งออกจากที่ซ่อนตัวตรงไปที่ทั้งคู่ด้วยความเร็วสูงสุดแต่ในจังหวะนั้นดันเผลอไปสะดุดขาของตัวเองเข้า เฮ้ยผมร้องเสียงหลงแต่สายไปแล้ว ทั้งพระเอกและนายเอกชะงักดวงตาของทุกคนหันมามองผมด้วยความงุนงงโลกเหมือนจะหยุดหมุนชั่วขณะเมื่อร่างของผมเสียสมดุลพุ่งตรงไปหาพระเอกและนายเอกด้วยความเร็วที่คุมไม่อยู่ ผลลัพธ์คือผมชนเข้ากับนายเอกเต็มแรงจนร่างโปร่งบางนั้นเซทลาไปด้านข้าง ส่วนพระเอกที่ยืนใกล้สุดยื่นมือออกมารับตัวเขาไว้ได้พอดีท่าทางราวกับฉากพระเอกช่วยนายเอกที่หลุดออกมาจากนิยายรัก เสียงระบบดังขึ้นทันทีในหัว host กำลังเบี่ยงเบนเหตุการณ์สำคัญโปรดระมัดระวัง รู้แล้วน่าผมพึมพำขัดใจพร้อมพยายามลุกขึ้นจากพื้นด้วยท่าทีที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พระเอกหันมามองผมด้วยสายตาเย็นชาดวงตาคมปลาบของเขาฉายแววไม่พอใจอย่างชัดเจนนายทำอะไรของนาย ส่วนทางนายเอกที่เพิ่งถูกช่วยไว้กลับมองผมด้วยความตกใจปนงงัน คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาถามเสียงอ่อนโยนแบบที่ทำให้คนฟังรู้สึกผิดไปเอง เราไม่เป็นไรก็แค่รีบเดินไปหน่อย ผมแก้ตัวน้ำขุ่นๆรีบเดิน ดูยังไงก็น่าจะเรียกว่ากระโจนมากกว่านะ พระเอกประชดกลับพร้อมเลิกคิ้ว นี่มันผิดแผนทุกอย่าง แทนที่จะขัดขวางพวกเขากลับดูสนิทกันขึ้นเพราะผมซะอย่างนั้น โฮสต์โปรดดำเนินการตามภารกิจต่อไปอย่าหยุดกลางทาง ระบบยังคงกดดัน นี่ขนาดไม่หยุดฉันยังทำพลาดเลยนะผมโวยในใจพร้อมคิดหาทางแก้สถานการณ์ที่เละเทะตรงหน้า พอดีเรารีบไปหน่อยเลยไม่ได้ดูทางต้องขอโทษพวกนายด้วยจริงๆนะ พระเอกเลิกคิ้วมองมา นายชื่ออะไร น้ำเสียงเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความสงสัย ผมชะงักไปชั่วขณะนี้มันฉากที่ไม่มีในเนื้อเรื่องเดิมแน่ๆพระเอกไม่ควรสนใจตัวร้ายอย่างผมเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เขากลับตั้งคำถามตรงๆมันจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมวะ เราเหรอผมกลืนน้ำลายก่อนตอบ โฮสต์โปรดตั้งชื่อในเกมที่คิดว่าเหมาะสมตามบทบาทหรือจะใช้ชื่อเดิมของโฮสต์ก็ได้เสียงเย็นชาของระบบดังขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้แล้วผมพึมพำในใจก่อนจะยิ้มฝืนๆออกมา เราชื่อเกร
จบคลิปแล้วค่ะ